โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการแก้มือถือ Samsung นะครับ ที่ชาร์จแบตไม่เข้านะครับ หรือว่าเปิดเครื่องไม่ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแนวทางนะครับ เริ่มแรกเลยเดี๋ยวผมจะลองเสียบสายชาร์จเข้าไปนะครับ จริงๆอะเครื่องนี้มันเปิดเปิดเปิดเครื่องได้นะครับ แต่เพียงแค่ชาร์จแบตไม่เข้า เพราะว่า ตัวเครื่องมีแบตนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นว่ามันชาร์จไม่เข้ายังไง เดี๋ยวเราจะมาแก้กันนะครับเดี๋ยว จะสอนเอ่อจะแนะนำดีกว่านะครับ แนะนำแนวทางการแก้ ด้วยงบประมาณไม่กี่บาทนะครับ ไม่ถึงร้อยนะครับ ตัวนี้ เราสามารถทำเองได้นะครับ มือถือชาร์จแบตไม่เข้าอ่า เบื้องต้นเลยนะครับ การชาร์จแบตไม่เข้า ท่านผู้ชมก็ลองเปลี่ยนสายชาร์จดูก่อนนะครับ สักเส้นหนึ่งถึงสองเส้นนะครับ ถ้ามันไม่เข้าจริงๆ มันอาจจะเป็นที่จุดอื่นนะครับ อาจจะเป็นที่แพแผงชาร์จนะครับ แผงชาร์จด้านล่างของตัวเขา ให้ผมลองเสียบชาร์จให้ดูตัวนี้ ตัวนี้เป็น Type C ด้วยนะครับ เป็น เอ เจ็ดสิบ แต่แนวทางนี้ก็สามารถนำไปแก้กับรุ่นอื่นได้นะครับ เช่นพวก Samsung เอ สิบ ขึ้นมานะครับ ทุกวันนี้ ตัว เอ สิบ จะเป็นก้นชาร์จแบบเป็นแพรทั้งหมดแล้วนะครับ เอ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ มี S ต่อท้ายหรือว่าไม่ S ต่อท้ายก็เป็นแพรหมดนะครับ ทุกวันนี้อ่ะเห็นปะครับ มันจะง่ายต่อการ service นะครับ เสียบสายเข้าไปก็ชาร์จไม่เข้า โอเค เราจะมาดูแนวทางกันนะครับ จริงๆอ่ะผมไล่อาการมาจบแล้วนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไร แต่อยากจะมาแนะนำแนวทางการแก้มากกว่านะครับ โอเค ให้เราไปซื้อตัวนี้มานะครับ ตามอินเทอร์เน็ต มันจะเป็นแผงชาร์จนะครับ ให้เราซื้อตรงรุ่นเลย ทุกวันนี้มันจะง่ายนะครับ มันจะไม่เหมือนแต่ก่อนที่ว่าต้องบัดกรีตัวนี้ออก มีแค่อะไรตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องนะครับ ทุกวันนี้ตามอินเทอร์เน็ตมันจะมีมาเป็นแผงอย่างนี้เลยนะครับ ให้เราไปหาเลือกซื้อกันมานะครับ อันละประมาณ ห้าสิบหกสิบบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านไหน ยังไม่มีไขควงนะครับ ให้เราซื้อไขควงมาด้วยไขควงมันจะตกชุดละประมาณชุดละ สิบบาทนี่แหละนะครับ มันจะเป็นไขควงอย่างนี้ เซตนะเซตนี้ รอกล้องโฟกัสก่อน ปุ๊บอ่ะมันจะเป็นเซตแบบนี้นะครับ เซตละสิบ สิบห้าบาทบางที่ครับเขาจะแถมเลย ถ้า อันนี้มันแถมมากับจอ มันจะเป็นไขควงแกะมือถือ จะเป็นไขควงเล็กนะครับ มันจะคนละอย่างกันกับไขควงซ่อมมอไซค์ อันนี้เราก็สามารถไปซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ต โอเค เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมจะให้ trick การค้นหา keyword ของตัวนี้ก่อนว่าเราจะ search ประมาณไหนนะครับ เราก็ไปที่ Google เลยนะครับ ไปที่ Google Chrome หรือเบราว์เซอร์ หรือว่า เอ่อ Safari ก็ได้นะครับใครใช้ ไอโฟน ให้เราพิมพ์ว่า แพนะครับ แพก้นชาร์จ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับ แพ แพชาร์จเฉยๆก็ได้ หรือใครจะแพก้นชาร์จก็ได้ แพชาร์จตามด้วยชื่อรุ่นของเราที่ต้องการเปลี่ยนนะครับของผมจะเป็น เอ เจ็ดสิบ ประมาณนี้ นี่ครับ มันก็จะมีแพประมาณนี้เลย อันนี้คือแพตัวต่อขึ้นไปจากจอนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันเสียด้วยเราก็ต้องสั่งตัวนี้มาเพิ่ม แต่ทางที่ดีลองสั่งแค่ตัวนี้ตัวเดียวมาลองก่อน แล้วประมาณโอ้แพก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะของ เอ เจ็ดสิบ เพราะว่า ไอ ซี มันค่อนข้างเยอะนะครับอันละร้อยกว่าบาทเลย แต่มันก็จะ save อ่านี่เก้าสิบเก้าเอง นี่ครับตาม Lazada Shopee นี้นะครับ คำค้นหาแพชาร์จ เอ เจ็ดสิบ ให้เราไปซื้อตัวอย่างนี้มานะครับ ก็สั่งมาเลย สั่งเฉพาะตัวนี้มาเดี๋ยวผมก็แล้วเราก็จะมาดูแนวทางการแกะคลิปนี้ก็ได้นะครับ อ่าพวกแพอาแพตัวนี้มันก็สามารถแก้อาการไมค์ไม่ดังก็ได้นะครับ เพราะว่าไมค์มันจะติดกับตัว รุ่นนี้ไมค์ไม่ติดกับตัวแผชาร์จเหรอ ตัวนี้ไม่มีไมค์นะครับ ไมค์อาจจะอยู่ส่วนบนถ้าเป็น เอ เจ็ดสิบ อ่าเห็นไหมครับ อย่างเช่นร้านนี้ ร้านนี้เขาแถมไขควงมาให้เลยพร้อมเปลี่ยน เราเลือกอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆอ่ะก็ซื้อแยกครับ วิธีค้นหาไขควงนะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะให้ keyword การค้นหาไขควง ไขควงขอ ควงไขควงมือถือนะครับ เราใช้ keyword ที่มันไม่กว้างมากนะครับ อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะมีหลายราคาเห็นไหมครับ มียี่สิบแปด มีอันละร้อยนี่แพง อันละร้อยมันจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ แต่ ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาซ่อมแค่เครื่องเดียวเอาอันถูกๆก็ได้ครับ ประมาณนี้ มันจะมีอันถูกๆอยู่นะท่านผู้ชมเราลองหาเลือกดูไขควงซ่อมมือถือ นี่เซตนี้ก็ได้นะครับ ได้มาห้าตัวเลย ก็คือห้า in หนึ่งนะครับ ก็คือห้าตัวนะครับ ราคาเท่านี้สามสิบเจ็ดบาทเอง พวกนี้มันเป็นไขควงไฟฟ้านะครับ เราเลือกซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมองไกลๆหน่อยก็ซื้อมาเป็นเซตอย่างนี้เลย มันจะขันได้หลายอย่าง นี่อันนี้ยี่สิบเก้าเองอันที่ผมใช้นี่ แบบนี้นะครับยี่สิบเก้าบาท อันนี้สามห้าถ้าสามห้ามันจะได้เซตแกะจอแกะแบต แล้วก็ตัวดูดจอมาด้วย ประมาณนี้นะครับ keyword ก็จะเป็นไขควงมือถือประมาณนี้เลย โอเค เราจะมาดูแนวทางการแกะกันนะครับ หลังจากเรา ซื้อแผงชาร์จมาอย่างนี้แล้ว แก้อาการชาร์จแบตไม่เข้าหรือว่าเปิดเครื่องไม่ได้ก็ก็ลองเปลี่ยนตัวนี้ดูก่อนก็ได้นะครับ เบื้องต้นเลย เราก็แกะออกมานะครับ เปิดออกมา วิธีแกะฝาหลังรุ่นนี้นะครับ เราจะต้องมี ถ้าเป็นตั้งแต่ เอ ยี่สิบ ใช่ครับ ตั้งแต่ เอ ยี่สิบ ขึ้นมาเพราะ เอ สิบ อาจจะต้องแกะแบบธรรมดาได้ ถ้าเป็น เอ ยี่สิบ ขึ้นมาเราจะต้องมีอย่างนี้นะครับ ไอแผ่นบางๆ หรือว่าบัตรเติมเงินก็ได้ ที่มันสามารถเซาะร่อง ฝาหลังของมือถือได้นะครับ ให้เรากรีดไปอย่างนี้ กรีดไปปุ๊บเราก็ ใส่ปกใส่เข้าไปครับ อันนี้ผมแกะมาไว้รอแล้วเพราะว่าผมไปไล่อาการมาจบแล้วนะครับ เราก็ไล่กรีดนะครับกรีดให้กาวมันขาด ออกแรงๆหน่อยก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตัดสแกนนิ้วนะเพราะว่ามันไม่มีสแกนนิ้วนะครับสแกนนิ้วมันติดกับจอตัวนี้ เราก็จะเปิดออกมาประมาณนี้นะครับ พอเปิดออกมาแล้วให้เราขันน็อตนะครับขันน็อตทุกจุดเลยทั้งจุดบนและจุดล่าง จุดพวกนี้นะครับใช่หมดเลยน็อตหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ประมาณสิบสี่ตัวสิบสี่สิบห้าตัวได้นะครับน็อต พอเราขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะออกมาเลยวิธีแกะก็ถอดถาดซิมมาก่อนนะครับแล้วก็แกะที่ร่องถาดซิมเลย อย่างนี้นะครับดึงถอยหลังหน่อย ตัวเคสเขาก็จะออกมา นี่ครับพอเปิดออกมาแล้วเราก็จะเจอตัวแผงชาร์จเห็นปะครับแผงชาร์จตัวนี้ แล้วก็มีแพแพชาร์จล่างที่ต่อขึ้นไปหาบอร์ดบน เดี๋ยวเราถอดตัวนี้ออกมาดูก่อน ถ้าเกิดว่าบางเครื่องนะครับแบตบวมมากๆแพตัวนี้อาจจะขาดนะให้เราเช็คตัวนี้ด้วยถ้าเปลี่ยนตัวนี้แล้วไม่จบ ถ้าเปลี่ยนตัวที่ซื้อมาใหม่แผงชาร์จล่างแล้วไม่จบลองดูตัวนี้นะครับ บางทีตัวนี้อาจจะขาดข้างในหรือว่า มันอาจจะมีคราบออกไซด์แล้วก็หาเอาอะไรมาปัดนะครับแอลกอฮอล์มาเช็ดหรือว่าน้ำ <coughs> น้ำ <coughs> น้ำอุ่นก็ได้นะครับ เอาน้ำ <coughs> เสียงหาย เอาน้ำอุ่นนะครับมาเช็ด ต่อมานะครับ ผมก็ลืมเลยท่านผู้ชมอ่าโอเค ถ้าเกิดว่าแพรตัวนี้มันขาดนะครับอย่าลืมสั่งตัวนี้มาด้วยตัวนี้ก็ประมาณร้อยกว่าบาทในเน็ต นะครับโอเคแต่ผมเบื้องต้นผมจะลองเปลี่ยนแค่ตัวนี้ดูก่อนแผงชาร์จ แล้วก็แกะแพรออกมาเลยครับ แกะแพรจอแพรจอจะอยู่ล่างนะครับ เอ เจ็ดสิบ ตัวนี้เป็นแพรจอแล้วก็เสาสัญญาณนะครับสีขาวๆคือเสาสัญญาณ ใช้เล็บเนี้ยก็ได้เบาๆแล้วก็เอาขึ้นมาครับมันก็จะได้ประมาณนี้อันนี้เป็นของเก่าที่มันเสีย สาเหตุที่มันเสียมันอาจจะ เกิดคราบออกไซด์หรือว่าโดนความชื้นนะครับเป็นไปได้หมดพวกนี้ หรือว่าไม่เอ่อพวก ไอ ซี เม็ดเล็กๆตัวนี้ช็อตนี่เป็นไปได้หมดครับ ถ้าเราจะทำเองผมแนะนำว่าให้ซื้อแบบนี้นะจบกว่านะครับอ๋อนี่ไงแผงไมค์ ตัวนี้นะครับสามารถแก้อาการไมค์ไม่ดังก็ได้ไมค์อยู่ตรงนี้ นี่นะครับไมค์ โอเคต่อมาครับอันนี้เป็นตัวใหม่ก็จะมีคราบกาวมาแล้วก็แกะกาว กาวสองหน้า แล้วเราก็แปะลงไปครับ แปะลงไปให้ได้รูปลักษณะนี้แล้วก็ใส่แผ่จอครับ แล้วก็ใส่เสาสัญญาณสีขาวๆ โอเค แล้วก็ใส่แพรตัวนี้ตัวนี้ด้วยแพรสแกนนิ้ว แต่ตัวนี้แพรมันค่อนข้างหลวมนะครับแพรตัวนี้นะมันหลวม แต่ท่านผู้ชมก็แปะเข้าไปใส่ให้มันลงตามซ็อกเก็ตนะครับ ทีนี้ ใส่แพรจากแพร ล่างไปสู่บอร์ดบนนะครับ แปะลงไป อ่า ถอดข้อแบตออกใส่ข้อแบตใหม่หนึ่งครั้งครับ เพื่อให้เครื่องมันรีสตาร์ท อย่าลืมปิดเครื่องก่อนทำนะครับโอเค ทีนี้ครับเราใส่ครบแล้วตรวจเช็คความเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไม่ลืมอะไร ครับ โอเคครับเราก็ตรวจดูความเรียบร้อยให้ดีๆนะครับหลังจากเราใส่ตัวใหม่ไปเข้าไปแล้วอันนี้ตัวเก่า แล้วก็เอาเคสกลางครับมาประกบลงประกอบลงไปนะครับบีบๆเลย มันจะเป็นล็อกเป็นเขี้ยวของเขาอยู่นะครับไม่ต้องกลัวหักมันมันไม่ไม่เสียหายง่ายนะครับพวกนี้ อ่าประกอบเข้าไป ใครจะขันน็อตไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นน็อต น็อตเดี๋ยวผมขันทีหลัง ท่านผู้ชมก็สามารถอุ้ย ระหว่างเราใส่เคสกลางประกอบเข้าไปแล้วก็ลองชาร์จแบตดูครับสิ่งที่เราเปลี่ยนเข้าไปมันจะชาร์จเข้าไหม มาแล้วครับกระแสไฟวิ่งแล้วอ่าชาร์จเข้าเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับไล่จากง่ายไปหายากเริ่มแรกเลยลองเปลี่ยนสายชาร์จดูก่อนสักเส้นสองเส้นถ้ามันไม่หายมาเล่นตัวนี้ครับมาเล่นแผงชาร์จ ถ้าเปลี่ยนแผงชาร์จไม่หายอีกอาจจะเป็นที่แพรตัวนี้มันเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม แพรตัวนี้นะครับแพรตัวนี้ต่อไปบอร์ดบน หรือถ้าแบบหนักจริงๆเลยอาจจะเป็นที่แบตนะครับแต่วิธีเปลี่ยนแบตก็ไม่ยากนะครับผมทำลงในช่องไว้แล้ววิธีแกะแบตรุ่นนี้ แกะแบตแบบไม่มีที่ดึงนะครับก็มีในช่อง ลองเลือกชมกันได้นะครับโอเค อาการแก้ชาร์จแบตไม่เข้าของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะครับตอนนี้ เสียบสายชาร์จอีกรอบนะ เปลี่ยนสายชาร์จนะครับบ้าง ลอง test เปิดเครื่องดูนะครับเนี่ยชาร์จเข้าเรียบร้อยแล้ว ผมอาจจะต้องแกะอีกรอบนะท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมเจอปัญหาหน้างานจริงนะครับ มันมีสิทธิ์ว่าจะเป็นที่แพชาร์จอยู่นะนี่เครื่องนี้ เสียบเข้าไปดู โอเค แพไม่ค่อยแน่นนะครับ เข้าอยู่ นี่ครับแพตัวนี้ก็อาจจะเสียนะเครื่องของผม เพราะว่าเวลากดมันถึงจะเข้านะครับ อาจจะต้องสั่งแพเพิ่ม แต่โดยรวมแล้วนะครับ แนวทางนี้ก็ท่านผู้ชมลองไปแก้กันดูนะครับ ไม่ยากเลย ก็จะใส่ประกบเคสเข้าไปก่อน ผมจะปิดวิดีโอแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้ามันไม่ลงแสดงว่าเสาสัญญาณเรามัน ไม่ตรงล็อก มีสิทธิ์ว่าแพมันช็อตนะเนี่ย โอเคครับ เสียบอีกรอบ โอเค นะครับ แพอาจจะรวมถ้ามันชาร์จไม่เข้าเราลองไปขยับแพดูนะครับตอนนี้ก็เข้าปกติแล้ว นะครับชาร์จอีกหนึ่งชั่วโมงแบตก็จะเต็มนะครับ โอเคสำหรับแนวทางนี้ผมก็จะปิดวิดีโอไปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมขันน็อตด้วยนะครับท่านผู้ชม ขันน็อตเดิมกลับ ทีนี้ถามว่ากาวอะไรที่ใช้ติดฝาหลัง ถ้าเป็นเครื่องที่แกะรอบแรกรอบเดียวนะครับไม่แกะหลายรอบ ไม่ต้องติดกาวครับสามารถใช้กาวเดิมที่ติดอยู่กับเครื่องแปะลงไปได้เลยเพราะว่ามันยังมีความเหนียวอยู่นะครับเห็นว่า ยังเหนียวยังเหนียวอยู่เลยนะตัวนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวผมจะขอปิดวิดีโอไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ